สวัสดีครับ พบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคย วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ เราเตรียมวิเคราะห์บอลที่ได้จัดเต็มมาให้กับทุกท่าน สิบ คู่เน้นๆครับวันนี้ กับทางเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอล แอสตันวิลล่าพบอิปสวิชทาวน์ ฟูแล่มพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิล เลกาเนสพบอาราเบส แอตเลติโกมาดริดพบเซลตาบีโก สตุตการ์ดพบโวล์ฟสบวก ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบบาเยิร์นมิวนิก อตาลันตาพบกายาลี แล้วก็เอซีมิลานพบเวโรนาครับเช่นเคยครับ นอกเหนือจาก สิบ คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับ มีกิจกรรมให้ได้ทุกวันกับของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู หรือจะกดลิงก์ทางด้านล่างที่เราเตรียมไว้ให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปเลยทันที ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ และในส่วนของกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้ครับ เป็นคู่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิลคู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายกันมาได้ ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือคอมเมนต์ในคลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรกรับทันทีเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบ จะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมด สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ครับก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอลคู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับ สิบแปด ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า ตอนนี้มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนครับ ฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับทีมอันดับ สอง ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ แปด แพ้ สอง ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ คะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางอาร์เซนอลนะครับที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดกับการเก็บชัยชนะไปถึง ห้า ครั้งติดต่อกัน โดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป สี่ ประตูต่อสองต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเลสเตอร์ดูไม่ดีนะครับกับการชนะ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สี่ โดยนัดล่าสุดครับแพ้ทางแมนยูไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฟอร์มการเล่นในบ้านของเลสเตอร์นะครับ สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไป สาม เสียไปถึง หก และยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวครับ ต่อกันที่อาร์เซนอลนะครับกับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาถือว่าดูดีนะครับกับการชนะ สี่ และแพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ในรายการลีกครับอาร์เซนอลครับกับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมา ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยิงได้ ห้า แล้วก็เสียไป สอง ถือว่าทำได้ดีครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับเพิ่งจะบุกแพ้กับแมนยูไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในศึก เอฟ เอ ครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากทางอับดุลฟาตาวู ริคาโดเปไลล่า สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดี คาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเจมี่วาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ทางบ๊อบบี้ บิลลาร์ด แล้วก็จอร์แดน เป็นสามประสานกลางรุก คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับ ฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับ เพิ่งจะบุกแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ในลีกครับ เช่นเดียวกันครับ สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของกาเบรียลเฮซุส ทาเคฮิโรโตมิยาสุ บูบาโยซาก้า ไคฮาววัต กับกาเบรียลมาตินเนส ห้าแข่งเดี่ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด โดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ โดยมีอีธานเอ็นวาเนลี่ เรอันโดทอนซาแล้วก็ฮาริมสเตอร์ลิงผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าเหมือนเช่นเคย เกมนี้ครับทีมเยือนอาร์เซนอลฟอร์มดีมีแววมากกว่ากันเยอะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานชนะ สี่ จาก ห้า นัดในทุกรายการที่ผ่านมาแพ้ไปเพียง หนึ่ง เท่านั้น และยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตู ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยเวลาเล่นในลีกเนี่ยจะเก่งกว่ารายการอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับทั้งทางศักยภาพของนักเตะความมั่นใจในแท็กติกก็ถือว่ากินขาดในหลายๆทีม ตรงข้ามกับทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ แปด จาก เก้า นัดที่ผ่านมาชนะได้เพียง หนึ่ง เท่านั้น และโดนยิงไปมากกว่า ยี่สิบสาม ประตูเท่านั้นยังไม่พอครับ Head to Head ที่เจอกันมาก็แพ้ทางอาร์เซนอลมาถึง ห้า นัดติดต่อกัน ดูทรงแล้วงานนี้รอดยากครับ มีโอกาสคาบ้านสูง ผมแนะนำให้ต่ออาร์เซนอลในเงื่อนไข หนึ่งจุดห้า ครับ รอรับทรัพย์ได้เลย คู่ที่ สอง ครับ กับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แอสตันวิลล่าพบอิปสวิชทาวน์คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มตรง เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับทีมอันดับ แปด ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนครับ ฝั่งทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ครับทีมอันดับ สิบเก้า ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ ตอนนี้มีอยู่ สิบหก คะแนน ซึ่งอยู่ในโซนอันตรายมีโอกาสตกชั้นครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดหลังสุดที่เจอมานะครับเป็นทางแอสตันวิลล่าที่ดูดีกว่านะครับกับการเก็บชัยชนะมา สาม ครั้งแล้วก็เสมอกันมา สอง ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นทางอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป สอง ประตูต่อ สอง ต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับทางแอสตันวิลล่าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะทางสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนฝั่งอิปสวิชทาวน์นะครับดูไม่ค่อยดีกับการแพ้ สี่ แล้วก็ชนะ หนึ่ง ครับนัดล่าสุดชนะโคเวนทรีมา สี่ ประตูต่อ หนึ่งแอสตันวิลล่าครับผลงานเปิดบ้าน สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ยิงได้ ห้า แล้วก็เสียไป สี่ ครับทางด้านอิปสวิชครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้เพียง สาม และเสียไปถึง เจ็ด ครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับยังไม่มีชื่อของปาอูตอเลส ไทโรนมิงแมทธิวเครสและเอสซี่คอนซาสี่แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดครับคาดว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางมาคัส แรชฟอร์ดออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้มาโก อาเซนซิโอ มอร์แกนโรเจอร์ และจาคอบแรมซี่ผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับ ฝั่งทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ครับเพิ่งจะบุกไปเอาชนะโคเวนทรีมา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับยังคงไม่มีชื่อของคอนเนอร์แชปลิน ซามูเอลซิโมดิก ซิโดซี่ เวสลีย์เบิร์น และคริสเตียนวอร์ตัน เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คครับ คาดว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเลียมดีแลบออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้คูริโอเอนซิโซรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคยครับ นัดนี้ครับไม่แคล้วเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่ากินนิ่มตามทรง แม้ช่วงหลังในลีกครับจะแกว่งและไว้ใจได้ลำบากทว่าการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับ ซึ่งจุดแข็งของพวกเขานอกจากเกมรุกที่ค่อนข้างมีความหลากหลายแล้ว เทคนิคของกุนซืออย่างอูไมเอเมรี่ก็ค่อนข้างเหลี่ยมจัดอีกด้วย ส่วนทางกับทีมเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์ครับที่ไร้ชัยชนะมาถึง ห้า นัดติดต่อกัน ดูทรงแล้วน่าจะต้านทานความกระหายชัยชนะของเจ้าบ้านได้ลำบาก ไม่มีโอกาสได้แต้มกลับไปแน่นอนครับ เมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แล้วผมแนะนำให้ต่อแอสตันวิลล่าในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า มีโอกาสรับทรัพย์ได้แน่นอนครับ คู่ที่สามครับกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มพบนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มตรงครับเจ้าบ้านฟูแล่มครับทีมอันดับเก้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะเก้าเสมอเก้าแพ้หกตอนนี้มีอยู่สามสิบหกคะแนนครับฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับทีมอันดับสามของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้ห้าตอนนี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางฟูแล่มดูดีกว่านะครับกับการชนะมาสี่ครั้งส่วนทางฟอเรสต์ชนะมาหนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเป็นทางฟูแล่มบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางฟูแล่มค่อนข้างดูดีนะครับกับการชนะมาสามแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดชนะทางวีแกนไปสองประตูต่อหนึ่งใน เอฟ เอ ครับ ส่วนทางฟอเรสต์ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดครับเสมอกับทางเอ็กเซเตอร์ไปสองประตูต่อสองใน เอฟ เอ ครับทางฟอเรสต์ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดครับชนะจุดโทษทางเอ็กเซเตอร์ไปสี่ประตูต่อสอง ฟูแล่มกับผลงานการเปิดบ้านสามนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สี่เสียไปห้าส่วนทางฟอเรสต์ครับผลงานการออกไปเยือนสามนัดล่าสุดชนะสองแพ้หนึ่งยิงได้ห้าแล้วก็เสียห้าครับเจ้าบ้านฟูแล่มครับเพิ่งจะบุกเอาชนะวีแกนไปสองประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางไรท์เนลสันแฮร์รี่วิลสันแล้วก็แคนนี่เตเต้สามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางลาอุลคิมิเนสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อดามาตาโอเล่เอมิลสมิธและอเล็กอีโวบีเป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามระเบียบฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับเพิ่งจะดวลเป้าเอาชนะเอ็กเซเตอร์ไปสี่ประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากคาร์ลอสมิเกลผู้รักษาประตูวัยยี่สิบหกปีซึ่งบาดเจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางคริสบูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้มอร์แกนกิฟต์ไว้แอนโทนีอีลังกาควงคู่สร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังตามเช่นเคยครับการเปิดเรทมาแบบนี้ครับถือว่าค่อนข้างดูถูกทีมเยือนอย่างฟอเรสต์อยู่เหมือนกันเพราะพวกเขามาพร้อมกับสถิติในฐานะทีมเยือนที่ไม่ธรรมดาครับโดยการชนะสี่จากห้าหนท้ายในลีกมาและยิงไปมากกว่าสิบประตูบอกเลยว่าจะลงเตะที่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาแถมสถานการณ์การลุ้นแชมป์หรือโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นแรงจูงใจชั้นดีที่กระตุ้นฟอร์มของพวกเขาอยู่ตลอดเวลาส่วนทางกับเจ้าทีมฟูลแลมครับที่ตอนนี้เล่นในรังก็ไม่น่ากลัวอีกแล้วหลังไล่ใช้ห้าเกมรวดท้ายในลีกด้วยการเสมอสี่แพ้หนึ่งและโดนยิงไปถึงหกประตูขนาดเผชิญหน้ากับอิปสวิชทาวน์กับเซาท์แฮมป์ตันสองทีมท้ายตารางแท้ๆพวกเขายังทำอะไรไม่ได้ครับยิ่งมาเจอกับสายโหดอย่างฟอเรสต์ก็น่าจะยิ่งเป็นงานหินมากขึ้นไปอีกเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองทีมครับนัดนี้ผมแนะนำให้ลองฟอเรสต์ในเงื่อนไข ศูนย์จุดสองห้า มีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่สี่ครับกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิลคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มตรงเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับทีมอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอห้าแพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับทีมอันดับหกของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอห้าแพ้เจ็ดมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนเช่นเดียวกับแมนซิตี้ครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับกับการชนะมาสามเสมอกันหนึ่งแล้วก็ทางนิวคาสเซิลชนะหนึ่งนัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นทางนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หนึ่ง ต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางแมนซิตี้ชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อ สาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนทางนิวคาสเซิลครับดูดีกว่านิดหน่อยนะครับกับการชนะ สาม แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดชนะเบอร์มิงแฮมไป สาม ประตูต่อ สอง ในศึก เอฟ เอ ครับผลงานการเปิดบ้านของแมนซิตี้ครับ สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมา ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสียเพียง สาม เท่านั้น ส่วนทางนิวคาสเซิลครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะทั้ง สาม นัด ยิงได้ เจ็ด เสียไปเพียง สอง เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลีกแรกไป สอง ประตูต่อ สาม สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากโรดิโก เอนันเดสกองกลางคนสำคัญที่บาดเจ็บยาวอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น คาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ครับออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้งานซาวินโย โอมานมานูส และฟิลโฟเดนเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรครับ ฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลเพิ่งจะบุกเอาชนะเบอร์มิงแฮมไป สาม ประตูต่อ สอง ในศึก เอฟ เอ ครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากโชเอลิตอน ฮาวิบาน และจามาลาเชล สามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดียกแพ็ค คาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางจาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิกซัส และแอนโทนี กอร์ดอน ผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าตามระเบียบ นัดนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีและเดือดจัดอย่างแน่นอนครับ แต่ผมมองว่าก็ไม่น่าจะมีผู้ชนะด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้จะได้เปรียบในการบู๊ในบ้าน และผลงานก็เริ่มกลับมา comeback มากขึ้นแล้ว แต่ว่าก็โดนอาร์เซนอลครับสอนเชิงจนเสียคนไปหนักมาก น่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควร ประกอบกับทีมเยือนอาร์เซนอลครับก็ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าศักยภาพของขุมกำลังและแท็กติกของกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวถือว่าสู้ได้ไม่เป็นรองกับทุกทีมเหมือนกัน โดยเฉพาะเกมรุกครับที่จินตนาการสร้างสรรค์แทบทุกลูกที่ยิงไป นอกจากนี้สถิติการพบกันหนล่าสุดก็จบเจ๊าไปแบบ หนึ่งหนึ่ง แบบไม่มีใครยอมใคร ฉะนั้นแมตช์นี้ในบ้านของเรือใบสีฟ้าบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนครับ มีโอกาสจะจบเจ๊ากันสูงหรือไม่นิวคาสเซิลมีโอกาสเฉือนชนะไปได้ นัดนี้ผมแนะนำให้ลองนิวคาสเซิลในเงื่อนไข ศูนย์จุดห้า มีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับ คู่ที่ ห้า ครับกับรายการลาลิก้าสเปน เลกาเนสพบอาราเบส คู่นี้เตะเวลา สองทุ่มตรงครับเจ้าบ้านเลกาเนสครับทีมอันดับ สิบเจ็ด ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ สิบ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ฝั่งทีมเยือนอาราเบสครับทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบสอง ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางอาราเบสดูดีกว่านะครับด้วยการชนะ สอง แล้วก็เสมอกัน สาม ต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเลกาเนสดูไม่ค่อยดีนะครับด้วยการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้มา สาม นัดติดต่อกัน โดยนัดล่าสุดครับแพ้ทางวาเลนเซียไปศูนย์ประตูต่อ สอง ในศึกลาลิก้าลีก ส่วนทางอาราเบสครับฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกันครับด้วยการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นัดล่าสุดแพ้ทางเกตาเฟ่ไปศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกลาลิก้าลีกเช่นเดียวกันครับ ผลงานการเปิดบ้านของเลกาเนสครับสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง แพ้ไป สอง ยิงได้ สาม เสียไปถึง แปด ส่วนฝั่งอาราเบสครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ห้า และเสียไป สี่ ครับ เจ้าบ้านเลกาเนสครับนัดนี้จะไม่สามารถใช้งานอีวองกองกลางชาวมาลีที่ติดโทษแบนหลังจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าได้รวมถึงเซดูบาซิเซ่เอนลิกฟานกิซ่าก็อยู่ในระหว่างพักฟื้นร่างกายอย่างดีครับที่นัดนี้ทางเซคิโอกอนซาเลสจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้โดยคาดว่านัดนี้ครับจะเปิดบ้านในระบบ ห้า สาม สอง โดยมีทางดานี่ลาบาลงแนวหน้าล่าตะข่ายร่วมกับมิเกลเดลาฟูเอนเต้ขณะที่ออสการ์โดริเกสยืนกลางรุกครับผู้มาเยือนอาราเบสครับนัดนี้ไม่สามารถใช้งานโทมัสเคนเนตนี่กองกลางตัวหลักที่บาดเจ็บส่วนผู้เล่นคนอื่นสามารถลงสนามได้ตามปกติครับนัดนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยคู่หัวหอกกิเก้กาเซียและโทนี่มาติเนสส่วนการลอสบิเซนเต้กับการลอสมาตินลงโจมตีริมเส้นสองฝั่งตามเช่นเคยครับเจ้าบ้านเลกาเนสครับเมาหมัดแพ้มาถึงสามนัดติดต่อกันในทุกรายการซ้ำร้ายครับกับสถิติในบ้านก็ออกทะเลพาทาแพ้สี่จากห้านัดท้ายโดนยิงไปถึงสิบสองประตูแต่ยิงกลับมาได้แค่สองประตูเท่านั้นครับแต่ก็น่าเห็นใจครับเพราะว่าแพ้คู่แข่งระดับโซนกลางถึงระดับโซนบนของตารางฉะนั้นนัดนี้ครับกลับมาเฝ้ารังเจออาราเบสรองบ๊วยของตารางก็มีโอกาสให้ลืมตาอ้าปากได้อยู่บ้างอีกทั้งผู้มาเยือนก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับแพ้มาสองแมตช์รวดยิงใครก็ไม่ได้อย่างไรก็ตามครับพวกเขาเสียท่านอกบ้านเพียงนัดเดียวตลอดสี่นัดที่ผ่านมาให้กับทีมอันดับสามอย่างบาร์เซโลนาเท่านั้นก่อนหน้านั้นเองครับก็เคยยกพลไปทุบเบติสถึงถิ่นมาแล้วซึ่งคู่นี้ครับเรทเปิดออกมาให้เสมอเมื่อดูจากภาพรวมกับสถิติแล้วผมแนะนำให้ลองอาราเบสครับน่าจะมีแค่เจ้ากับเจี๊ยเท่านั้น คู่ที่หกกับรายการลาลิก้าสเปนครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับเซลตาบีโกคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับทีมอันดับสองของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้สามตอนนี้มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนฝั่งทีมเยือนเซลตาบีโก้ครับทีมอันดับสิบสองของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดตอนนี้มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางแอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับกับการชนะมาทั้งห้านัดรวดต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางแอตเลติโกมาดริดก็ค่อนข้างดูดีนะครับกับการชนะสามและเสมอสองโดยนัดล่าสุดครับเสมอกับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางเซลตาบีโก้ครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดชนะเรอัลเบติสไปสามประตูต่อสองแอตเลติโกมาดริดครับกับผลงานการเปิดบ้านสามนัดล่าสุดชนะไปได้ทั้งสามนัดทำไปหกประตูและเสียไปสามส่วนฝั่งเซลตาบีโก้ครับผลงานการออกไปเยือนสามนัดล่าสุดเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สองและเสียไปสี่ครับเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับจะได้โรบินเลอนอร์มานกองกลางตัวหลักที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แต่นัดนี้คาดว่าจะได้ลงสำรองไปก่อนเนื่องจากทีมโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยการบุกไปเสมอเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนอกนั้นไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมจึงเตรียมส่งชุดใหญ่ลงสนามโดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางคูเลียนอันบาเลสลงล่าตะข่ายร่วมกับอองตวนกิสมันขณะที่จูริโนซิเมโอเน่และซามูเอลลิโนขึ้นเกมริมเส้นฝั่งทีมเยือนเซลตาบีโคครับนัดนี้ยังไม่สามารถใช้งานฟรังโกแซมบี้ที่บาดเจ็บซึ่งเป็นรายเดียวที่หายหน้าไปและสามารถใช้งานยาอิสโมริบาและคานสตาเฟลจะควงแขนพ้นโทษแบนกลับมาแต่ทั้งคู่น่าจะนั่งสำรองไปก่อนครับโดยนัดนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สี่ สาม พร้อมกับวางอีเก้โลซาดา ปาโบดูราน และอันฟอนกอนซาเลสประสานงานแดนหน้าต่อเนื่องครับ เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดมาตรฐานยังคงแข็งแกร่งนะครับ หลังจากชนะ สาม จาก สี่ นัดในทุกรายการที่ผ่านมา อีกทั้งเก็บชัยชนะในรังถึง แปด ใน สิบ เกมหลังในลาลิก้าลีก ยิงไปถึง สิบแปด ประตูและเสียเพียง ห้า เท่านั้น ตรงข้ามกับทีมเยือนเซลตาบีโกครับ ที่นอกเหนือจากคุณภาพนักเตะเป็นรองเยอะแล้ว ผลงานนอกบ้านยังเป็นจุดอ่อนด้วย เมื่อเจ๊งชัยถึง สี่ จาก ห้า ทริปท้ายล่าสุดในลีก โดยโดนยิงไปถึง แปด ประตูแต่ยิงคืนมาได้แค่ สอง เท่านั้น ซึ่งเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมครับ นัดนี้ผมแนะนำให้ต่อแอตเลติโกมาดริดในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า ได้รับทรัพย์แน่นอนครับ คู่ที่ เจ็ด ครับกับรายการบุนเดสลีกาสตุตการ์ดพบโวลส์บวกคู่นี้เตะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าบ้านสตุตการ์ดครับทีมอันดับ ห้า ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ หก ตอนนี้มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ฝั่งทีมเยือนโวลส์บวกครับทีมอันดับ เก้า ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ตอนนี้มีอยู่ สามสิบ คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาค่อนข้างสูสีกันนะครับ ทางสตุตการ์ดชนะ สอง เสมอกัน หนึ่ง แล้วก็โวลส์บวกชนะ สอง ครับ นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางโวลส์บวกเปิดบ้านนะครับ เสมอกับสตุตการ์ดไป สอง ประตูต่อ สอง ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางสตุตการ์ดดูดีขึ้นนะครับ หลังจากแพ้มา สาม นัดติดตอนนี้มาชนะ สอง นัดติดต่อกัน ส่วนโวลส์บวกฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างแกว่งนะครับ ด้วยการชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และเสมอมา สาม นัดติด สตุตการ์ดครับผลงานการเปิดบ้าน สาม นัดล่าสุดชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ด เสียไป สามส่วนทางโวลส์บวกครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่ แล้วก็เสียไป สี่ ครับ เจ้าบ้านสตุตการ์ดครับกลับมาตั้งหลักทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งด้วยการคว้าชัยมา สอง นัดติดต่อกัน แต่ก่อนนี้มีโอกาสปรับเปลี่ยนแผนการเล่นมาเป็นระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับใส่ชื่อของโยชัวฟาร์กโนมันเข้ามาเติมเต็มแผงหลังในส่วนที่ขาดหายไป ส่งผลให้เกมนี้ครับนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าจะได้มีโอกาสควงแขนกับเดนุสอุนดาฟคอยล่าตะข่าย เท่ากับว่าเอนโซมิโยและคิดฟูริกจะถอยลงมาเล่นปีกแบบเต็มตัว โดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับสตุตการ์ดจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางอเล็กซานเดอร์นูเบล โยชัวฟาร์กโนมัน ยูเลียนชาบอบ รามอนเฮนริก แม็กซิมิเลียน เอนโซมิโย อาตาคารคาราซอ อังเจโลสติตเลอร์ คิดฟูริก เดนิสอุนดาฟ แล้วก็นิกวอเตอร์มาเดอร์ครับ ทีมเยือนโวลส์บวกครับกลายเป็นทีมที่รักการเสมอไปซะแล้วด้วยการเจ้าคู่แข่งมา สาม นัดติดต่อกัน โดยความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับจะไม่มีชื่อของโยคิมเมเล่วิงแบ็กที่ติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้า และมาซิมิเลียนอาโนมิดฟิลด์ที่บาดเจ็บเข่าไม่สามารถลงช่วยทีมได้ ส่งผลให้วันนี้ครับเซบาสเตียนบอโนกับยานิกแกฮาร์ดได้โอกาสลงทำหน้าที่แทน โดยที่เกมลุกครับน่าจะส่งโยนัสวินกับโมฮัมเหม็ดอามูล่าควงแขนกันลงล่าสกอร์ครับคาดการณ์ว่านัดนี้ครับโวลส์บวกจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางมาริอุสมุลเลอร์ คิเลียนฟิชเชอร์ เดนิสวาโล เซบาสเตียนบอโน คอนสแตนตินอส คูเรียลาคิส ติอาโก โทมัส มาสเตียน สวานเบิร์ก ยานิก แกฮาส พาทิก วิมเมอร์ โยนัส วิน และโมฮัมเหม็ด อามูล่าครับ แม้ว่าทางโวลส์บวกครับจะไม่ชนะใครมาเลยตลอด สี่ เกมท้ายที่ผ่านมา แต่จะเห็นได้ว่าเขาเจ้ากับคู่แข่งมาถึง สาม นัดติดต่อกันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ได้ยาก เพราะว่านัดล่าสุดแบ่งแต้มกับรองจ่าฝูงได้ด้วย แม้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดครับจะคืนฟอร์มเก่งด้วยการคว้าชัยมา สอง นัดติดต่อกัน แต่อย่างว่าล่ะครับการเจอกับทีมที่เล่นได้แบบน่าอึดอัดแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายแน่นอน เมื่อดูจากสถิติเรทกับภาพรวมครับ นัดนี้ผมแนะนำให้ลองโวลส์บวกในเงื่อนไข ศูนย์จุดเจ็ดห้า มีโอกาสได้รับทรัพย์ง่ายกว่าครับ ต่อกันที่คู่ที่ แปด ครับ บิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกาไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับทีมอันดับ สอง ของตารางพบบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับ หนึ่ง ของตาราง คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ เจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับทีมอันดับ สอง ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับทีมอันดับ หนึ่ง ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับที่ดูดีกว่ากับการชนะมา สาม แล้วก็เสมอกัน สอง โดยนัดล่าสุดครับเป็นทางเลเวอร์คูเซนบุกไปชนะบาเยิร์นมิวนิกถึงถิ่น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับทางเลเวอร์คูเซนยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับด้วยการชนะ สอง และก็เสมอไปถึง สาม โดยฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับฟอร์มยังคงร้อนแรง ชนะมาต่อเนื่อง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมา ทางเลเวอร์คูเซนครับฟอร์มเปิดบ้าน สาม นัดล่าสุดชนะไป สาม นะครับยิงได้ เจ็ด เสียไป สอง ฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดล่าสุดชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่ แล้วก็เสีย สาม ครับ เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซนครับผลงานช่วงหลังติดเสมอไปเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ตามหลังจ่าฝูงเข้าไป แปด คะแนนแล้ว ล่าสุดมีข่าวดีให้ชื่นใจนิดหน่อยครับเพราะว่าจะได้ตัวอเล็กกิมมันโดวิงแบ็กซ้ายที่พ้นโทษแบนกลับมารับตำแหน่งตัวจริงได้อีกครั้ง โดยนัดนี้ครับคาดว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางลูคัส ฮาราเดสกี้ นอร์ดี้ มูกิเอเล่ เอสมองตับโซบา โยนาธานตา ปิเอโล อินคาปี เจเรมี่ ฟิตปง กรานิตซากา โรเบิร์ต อันริก อเล็กซ์ กิมมันโด ฟอเรียนเวีย และวิกเตอร์ โบนิเฟส ฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับ ฟอร์มการเล่นร้อนแรงสมราคาจ่าฝูงของลีกครับ โดยการเข้าวิน ห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ ด้านความพร้อมครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆ ซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้ว โดยนัดนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางมานูเอล นอยเออร์ โยซิฟ สตานิซิส ไดโย อุปาเมกาโน คิมมินแจ ราฟาเอล เกเรโร เลออน โกเลตกา โยชัว คิมมิก ไมเคิล โอลิเซ่ ยามาน มูเซล่า คิงเร่ โรมัน แล้วก็แฮร์รี่เคนครับ สนุกแน่นอนครับเกมนัดนี้ เพราะว่าเป็นการพบกันของ สอง ทีมใหญ่หัวตาราง และ สาม แต้มในคราวนี้อาจจะการันตีแชมป์เลยก็ว่าได้ โดยผมขอเริ่มที่ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นครับถ้ายังอยากจะลุ้นแชมป์ในรายการนี้นัดนี้จำเป็นต้องเก็บถึงสามแต้มเพราะว่าชั่วโมงนี้ตามหลังจ่าฝูงไปถึงแปดแต้มเข้าไปแล้วเพราะว่าช่วงหลังทีมพวกเขาติดเสมอไปเป็นส่วนใหญ่ครับทำให้การเปิดบ้านของเลเวอร์คูเซ่นครั้งนี้ครับต้องจัดเต็มใส่ชุดใหญ่อย่างแน่นอนแม้ว่าคู่แข่งในวันนี้คือบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงที่มีผลงานสวยหรูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่การต้องมาเจอกับคู่ปรับตลอดกาลที่เคยชนะพวกเขามาแล้วในซีซั่นก่อนแถมปีนี้ครับเกมรับยังผีเข้าผีออกเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อีกด้วยไม่มีคำว่าง่ายแน่นอนครับเมื่อดูจากภาพรวมเรทแล้วก็ Head to Head คู่นี้ครับนัดนี้ผมแนะนำให้ลองเลเวอร์คูเซ่นในเงื่อนไขปอปอน่าจะได้รับทรัพย์แน่นอนครับ คู่ที่เก้าครับกับรายการเซเรียอาตาลันตาพบกายาลี่คู่นี้เตะเวลาสามทุ่มตรงครับเจ้าบ้านอาตาลันตาทีมอันดับสามของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สี่ตอนนี้มีอยู่ห้าสิบคะแนนฝั่งทีมเยือนกายาลี่ครับทีมอันดับสิบสามของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะหกเสมอหกแพ้สิบสองตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสี่คะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางอาตาลันตาชนะไปสามกายาลี่ชนะมาสอง ต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางอาตาลันตาชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดแพ้คลับบรูซไปหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนทางกายาลี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดชนะทางปาม่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับอาตาลันตาครับผลงานเปิดบ้านสามนัดล่าสุดเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สี่และเสียไปห้าครับส่วนทางกายาลี่ครับผลงานการออกไปเยือนสามนัดล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สามแล้วก็เสียไปสี่ครับฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตาผลงานในลีกช่วงหลังลุ่มๆดอนๆนะครับห้าเกมหลังคว้าชัยไปได้แค่สองนัดเท่านั้นส่วนความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับตัวเจ็บก็ยังคงมีแต่หน้าเดิมๆแต่ก็มีลุ้นนะครับว่าทางอเดโมล่าลุกแมนดานิเอลมัดดินีและเซอัตโคลาซินัสจะพร้อมกลับมาช่วยทีมได้ทันในเลกสองของแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของคลับบรูซในกลางสัปดาห์หน้าด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่แนวรุกจะวางชานเดอร์แคเตลาเล่กับมาโกเบเชนินีคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนตัวหอกหน้าเป้าอย่างมาเตโอเลเตกีที่ลงบูในเกมนี้ฝั่งทีมเยือนกายาลี่ครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดส่วนความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับมีข่าวดีเพราะว่าทางซินโตวูลุมบูกลับมาลงฝึกซ้อมได้อีกครั้งและคาดว่าจะนั่งสำรองในเกมนี้นั่นหมายความว่าลิสต์ตัวเจ็บของพวกเขาว่างเปล่าถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดของทีมในตอนนี้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แผงมิดฟิลด์จะใช้นาดีซอเตอามัสเตียเฟลิซี่คอยปั้นเกมร่วมกันโดยมีหน้าต่ำเป็นนิโคลัสวิโอลาคอยทำเกมสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างโรเบโตปิโคลีที่ลงบูในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นอตาลันตาครับพวกเขามีผลงานที่ขาดความสม่ำเสมอนะครับโดยห้านัดหลังคว้าชัยไปได้เพียงสองเท่านั้นขณะที่กายาลีครับผลงานเองก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันห้าเกมหลังก็คว้าชัยไปได้แค่สองเลทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับโดยมองว่าเกมนี้อตาลันตาน่าจะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนแต่ก็น่าจะแค่เฉือนเท่านั้นเพราะฟอร์มช่วงหลังพวกเขาแผ่วลงไปเยอะบวกกับกลางสัปดาห์หน้ามีศึกเพย์ออฟแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยทำให้เกมนี้คาดว่าพวกเขาอาจจะมีการ rotation อยู่บ้างครับดังนั้นเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆผมแนะนำให้ลองกายาลี่ในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า มีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับกับรายการเซเรียอา เอซีมิลานพบเวโรนาคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับเจ้าบ้าน เอซีมิลานครับทีมอันดับเจ็ดของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ ห้า ตอนนี้มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับทีมอันดับสิบห้าของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สิบห้า ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทาง เอซีมิลานที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับด้วยการชนะมาถึง ห้า นัด ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทาง เอซีมิลานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดแพ้ให้กับเฟเนยุตไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม โดยนัดล่าสุดครับแพ้อัตาลันตาไปถึงศูนย์ประตูต่อห้า เอซีมิลานครับผลงานเปิดบ้าน สาม นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ยิงได้ ห้า และเสียไป สี่ ส่วนฝั่งเวโรนาครับผลงานการออกไปเยือน สาม นัดหลังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สอง และเสียไป สาม ครับเจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สาม นัด ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ได้รับข่าวดีครับเพราะทางยูนุสมูซากองกลางที่พ้นโทษแบนจะสามารถกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งแต่ก็จะเสียฟิกาโยโทโมรีกองกลางที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองใบแดงในเกมนัดล่าสุดเข้าไปขณะที่นักเตะที่บาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งโดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางปรับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยครับโดยจะพักราฟาเอล เออัลและส่งคริสเตียนปูลิสิตลงแทนและยังมีทิยานี่ไรเดอร์และชูอัลเฟลิกคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างซานติอาโกคิเมเนสที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้ครับได้รับข่าวดีนิดหน่อยเพราะว่าจะได้ออนเดดูดาที่พ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งแต่ก็ต้องเสียดานิเอเล่แนวรับที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่ตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับด้านการจัดทัพคาดว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยแนวรุกจะใช้โทมัสซุยรอฟคอยสร้างสรรค์เกมลุกสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างดานิเอลมอสเกล่าและอามินซาที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นเอซีมิลานครับพวกเขามีผลงานในบ้านที่ฝืดเอามากๆเพราะว่า ห้า เกมหลังยังไม่แพ้ใครก็จริงแต่ก็เสมอไปถึง สี่ ครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนเวโรนาผลงานนอกบ้านพวกเขาทำได้ดีนะครับ ห้า เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้ถึง สาม โดยเลยเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมรองดีกว่าครับเนื่องจากมิลานมีคิวเล่นแชมเปี้ยนชิพเนื่องจากมิลานนั้นมีคิวเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟกับเฟเนยูสกลางสัปดาห์หน้าและสถานการณ์พวกเขาไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะแพ้ในเกมแรกมาทำให้เกมนี้อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งอยู่บ้างถ้าชนะก็คงจะไม่ชนะขาดดังนั้นเกมวันนี้ครับผมมองว่าอยู่รองเวโรนาน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ และนี่คือทั้งหมด สิบ คู่จัดเต็มในวันนี้ที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านครับชอบก็จัดตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับและเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลผมต่ออาร์เซนอลแอสตันวิลล่ากับอิปสวิชทาวน์ผมต่อแอสตันวิลล่าฟูลแลมกับฟอเรสต์ผมลองฟอเรสต์แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลผมลองนิวคาสเซิลเลกาเนสกับอาราเบสผมต่ออาราเบสแอตเลติโกมาดริดกับเซลตาบีโกผมต่อแอตเลติโกมาดริดสตุตการ์ดกับโวลส์บวกผมลองโวลส์บวก เลเวอร์คูเซนกับบาเยิร์นมิวนิกลองเลเวอร์คูเซน อาตาลันตากับกายาลี่ลองกายาลี่และคู่สุดท้ายครับเอซีมิลานกับเวโรนาผมลองเวโรนา และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ กิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ